ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี ทางสองสิน พารวยทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง ประจำงวดวันที่เอ่อสิบหก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ อ่าสำหรับเลขเด่นบนล่าง งวดที่แล้วเนาะครับ เด่นบนล่างงวดที่แล้ว เด่นสี่กับเจ็ดครับ เด่นสี่กับเจ็ด อ่า วิ่งเจ็ดตัวเดียวครับแต่ว่าเจ็ดตัวมากครับ เลขจับคู่ก็มีสี่หก สี่เจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ แปดสี่ สี่สี่ เจ็ดเจ็ดครับ ปรากฏว่าเลขออกข้างบน สี่หกครับข้างล่างออกเก้าหนึ่ง เข้าสี่หกครับนี่ครับเข้าคู่นี้ครับ เข้าสี่หกคู่นี้ สำหรับเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวกับเด่น นี่ครับ เข้าตัวเลขเข้าเลขสี่ครับเข้าตัวร่อง ชุดเด่นตัวเด่นบ่เข้าครับ ชุดเต็มก็มี นี่ครับสี่หกครับ เข้าสี่หกวันนี้บนครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับเนาะว่ามันสิเข้าเนี่ยมันสิหลุดครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จงพิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการลงทุน มีความเสี่ยงเนาะครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับ ครับเด่นบนล่างครับ ครับ จำว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสำหรับวันนี้เนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้เด่น เด่นหนึ่งกับสี่ครับ เด่นหนึ่งกับสี่ ครับ เด่นหนึ่งกับสี่ครับ เด่นหนึ่งกับสี่ อ่า เด่นสี่ด้วยครับ เด่นสี่ เด่นสี่บนล่างครับ ครับ ฟันธงหายสี่ตัวเดียวครับ สำหรับเลขจับคู่นะครับเนาะเลขจับคู่ก็มี หกคู่ครับ หกคู่ วันนี้มีหกคู่ครับ เพราะว่าเลขหนึ่ง มันดับข้างล่างเนาะครับเนาะข้างบนก็คิดว่าดับข้างบนนํครับ เลยคิดว่าถ้า อ่าหนึ่งมามาสี่ก็น่าสิมาครับ สี่ศูนย์ครับ สี่ห้า สี่เก้าครับ สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปดครับ สี่แปด จุดเด่นเนาะครับเนาะ เด่นสามคู่ครับ เด่นสามคู่ครับ สามคู่ ตรงครับ เด่นสามคู่ตรง อันนี้ก็เป็นสุดเต็มนะครับเดี๋ยวขีดสุดเต็มก่อน สุดเต็มครับ สุดเต็ม อ่า เริ่มไปครับ เพื่อหนึ่งมาเนาะครับเนาะฐานหนึ่งมาเนาะครับ เป็นจุดกันครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ เพื่อหนึ่งมากเนาะครับเนาะ นี่เป็นจุดกันด้วยครับ เพื่อหนึ่ง ดับเบิลยู เนาะครับเนาะ เพื่อหนึ่ง ดับเบิลยู เด่นครับ มีกันครับ เก้าคู่คือเก้านะครับอันนี้เป็นจุดกันด้วยครับ จุดกัน เก้าคู่คือเก้าครับเพราะว่าเป็นจุดกัน เด่น สี่ศูนย์ครับ สี่ห้า สี่เก้า สี่ สี่ห้า สี่เก้าครับ สุดล่องเนาะครับสุดล่องถ้าสุดล่องมากก็สิ แปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่ง สุดเน้นครับ วันนี้ไม่เน้นให้หนึ่งหนึ่งคู่ครับ สี่เก้า มามาบอกครับสี่เก้า แต้มสาม สี่เก้าได้ครับ อันนี้เป็นสุดเด่นบนล่างเนาะครับเนาะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับ แคปหน้าจอ ครับสำหรับเลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่น หนึ่งกับสี่ครับ เด่นตัวเดียวสี่ครับ เด่นตัวเดียวสี่ อ่าส่วนเลขจับคู่ก็มีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปดครับ อ่าสำหรับสุดกันเนาะครับเนาะสุดกันก็มีเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงสามคู่ครับมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้า นะครับเน้นให้คู่เดียวสี่เก้าครับอันนี้เป็นเด่นบนล่างนี่ครับถ้าเก้าถ้าสี่มาเนาะครับเนาะ ถ้าสี่บ่มากะ หนึ่งอาจจะมาแทนก็อาจจะเป็นแปดหนึ่งหรือเจ็ดหนึ่งหรือเก้าหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน จงพิจารณาญาณในการรับชมเนาะครับเนาะครับผู้ใดยังบ่ทันได้เลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสิน พารวยนำเด้อครับเด็กสิเขาหรือสิหลุดกับ อ่าเขามาเบิ่งเขามาชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ